ขายควายนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ตลาดแตกพี่น้องบุ้ยเหลียวไปเตี้ยเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง แน่น แน่นตั้งมื้อวานละที่จริงพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แน่นหลาย ตลาดแตกพี่น้องควายเยอะนายฮ้อยก็หลายพี่น้องเบิ่งติล่ะ เขาเอิ้นว่ากำอึกทึกพี่น้องมื้อนี้อุ้ยพี่น้องราคาควายสิเป็นจังไดสิขยับขึ้นหรือสิขยับลงหรือสิเป็นจังไดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกสำรวจไปได้โตไปพี่น้องเนาะพร้อมกับเปิดราคาให้พ่อพี่น้องได้รับชมผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อก่อนซื้อก่อนขายย้ำกันอีกเทื่อนึงย้ำกันครั้งที่เท่าใดบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าก่อนซื้อก่อนขายสอบถามราคากันดีๆเนาะพี่น้องเนาะสอบถามราคากันดีๆเนาะสอบถามการประกันสอบถามรายละเอียดดีๆก่อนซื้อก่อนขายกันเนาะพี่น้องนะไปพาพี่พาน้องมาชมสวัสดีครับขออนุญาตครับบักผูงามงามพี่น้อง
งามเพิ่นก็ให้ถือ
ผู้ใหญ่งามใช่ก่อน
เพิ่นให้30,000ครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไป30,000กว่าครับเพิ่นให้30,000
เปิด3เท่าไหร่ฮะ
เปิด39ครับ
เบอร์39
เพิ่นให้ 30,000
เพิ่นหัวตาให้30,000แต่ว่าตนโตดีดีเนาะสีสันดีดีพี่น้องสูง130เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ137อยู่เลย
137บวกแน่นอนเนาะเบิ่งตนโต
สูสี 104 ลงสูสี 104
น้ำเลี้ยงดีพี่น้อง บักพร้าวดีพี่น้องเนาะสูสี104อยู่ตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้บักผูงามพี่น้อง39เพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากเลยเนาะ
แม่นครับ
มาจากเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
098
098
227
227
9839
9839บักผูงามงามพี่น้อง39เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับผู้ใด เอาไปพัฒนาต่อได้เลยพี่น้องตัวนี้มันสีสันดีตนโตดีดีขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งงัวควายหลายพี่น้องหลายหลายควายแน่นพี่น้องมื้อนี้ตลาดแน่นอีหลี ย่างยากพุ่นล่ะพี่น้องเนาะย่างยากอ่ะขออนุญาตเพิ่นไปย่างยากยากขออนุญาตด้วยครับผมอู้ตาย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  <laughs> ควายหลายพี่น้องอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกันพี่น้อง อ่ะ เบิ่งพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ อีหยังก็เขาเอิ้นนี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งลูกควายหน่อยอุ้ย ควายแค่บ่นี่
ว่าครับมันเป็นแม่ลูกครับนี่
โอ้มีให้ลูกเบิ่งควายหน่อยพี่น้อง
หกมือครับ
ว่าแต่ได้หาหกมือเพิ่นเอามาตลาดมาเลาะตลาดตะหน่อยซะอีหล่า ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้บักหลา น้อยๆอยู่พี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆเขาเพิ่นพี่น้องเขารวยๆแม่ลูกเปิดเท่าใดลูกนี่
23,500 บาท
23,500 บาทแม่ลูกลูกผู้ลูกน้อยๆอยู่
ลูกใน6 มือนี่แหละครับ
23,500บาท ว่าแต่ได้6มื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> ลูกชายหน่อยแม่ท้องอ่างลางท้องอ่างดีพี่น้องเบิ่งหน้าตา23,500เนาะ 23,500นี่แม่เพิ่นพี่น้องเขารวยเขาร้อยเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแข้งขาต้นโตเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องน้อยๆอยู่เอามาเลาะสนามตะหน่อยอ่ะเพิ่นมาจากไสฮะ
จากกุดชุมครับผม
กุชุ่มยโสธรเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
093
093
5251
5251
580
580ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องโดยเฉพาะบักผู้น้อยเป็นตาฮัก เพิ่นเอิ้นแบ่ว่าซั่นแต่ว่าควายน้อยล่ะพี่น้องนี่ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆมาลูก ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายควาย คนแน่นพี่น้องแน่นหลาย อ่ะ ยางเลาะโอ้ยพี่น้องเบิ่งคน โอ้ย แน่น แต่ว่าราคาก็พอฟังอยู่พี่น้องเนาะราคาควายมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องผมเบิ่ง 2-3 ตัวที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคอยู่ราคาเนาะ มาซื้อหรือมาขายครับผม <laughs> มาเลาะบ่ มาย่างมาทางพี่น้อง อ่ะ โอ้ยพี่น้องย่างยากมื้อนี้มาขออนุญาตควายงามเพิ่น ขออนุญาตครับ
ครับผม
มาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องแม่สาวงามงามตนโตดียาวอาลาดสูงประมาณ130เท่าไหร่เพิ่น
103ประมาณที่134 35
135ได้เนาะประมาณเด้อพี่น้องเบิ่งหน้าตาสวยพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาดี เปิดเท่าไหร่
เปิดไป39,000
39เพิ่นเปิดไว้แม่สาวตัวนี้พี่น้องขออนุญาตเบิ่งทางนี้39เด้อเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าสวยหน้าสวยบักพร้าวดีแข้งขาดี39เพิ่นเปิดไว้ งามเด้อพี่น้องลูกพ่อดังแน่นอนลูกไม่เราไม่ก่อควายตัวนี้พี่น้อง39ใส่ก่อน ฮะ
ลูกเก้า
โอ้ลูกเก่าเจริญพี่น้องลูกไม่เราไม่ก่อ39เพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
549 549
549
9350
9350พี่น้องเพิ่นมาจาก
หอยแค่เนื้อจากเลสเนี่ยครับ
จากร้อยเอ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมา39เพิ่นเปิดไว้ลูกสาวพ่อดังเก้าเจริญ39ได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมงามของเพิ่นพี่น้องแม่สาวตัวนี้งามงามพุ่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้องอ่ะ มาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ก็งามขออนุญาตครับ
ครับผม
แม่สาวเด้เนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นงามเด้พี่น้องเบิ่งวงเขาแข้งขาอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยหน้าตาดีพี่น้องสีสันดีตนโตดี สูงประมาณ130ได้เนาะ
ครับได้
30บวกพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่
เปิดไป35,000ครับ
35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวเอาไปเลี้ยงพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง35เนี่ยหน้าตาดีตนโตดีสีสันดีอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096
096
620
620
5672
5672ตัวนี้35เพิ่นเปิดไว้แม่สาวงามอยู่ดูของเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะสูง130บวก130กว่าแน่นอนพี่น้อง
ได้ 30บวกครับ
เนาะ130บวกแน่นอนเลยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง หาควายบ่แม่ หาควายไปเลี้ยง มาเบิ่งของเพื่อนศาสตร์ อ่ะ
มันขายแล้ว
สวัสดีเพื่อน นายฮ้อยเพิ่นกำลังสนใจบ่
ต้องลงมาแต่มันลงหลายเทื่อแล้ว
ฮะใส่ก่อน
มันลงหลาย
โอ้ลงหลายเทื่อแล้วเป็นจังไดอากาศร้อนๆระมัดระวังเนี่ยได้เลี้ยงควายมันร้อนหลาย <laughs> อย่าออกแดดโดนเด้อ <laughs> อ่ะทักทายเพื่อนเพื่อนศาสตร์อ่ะอ้าวสวัสดีครับมาแล้วบ่
ว่าได้หยังได้พอ
โอ้บ่ได้เลาะหอยท่อมกำลังเลาะอ่ะ เบิ่งพี่น้องย่างต่อเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คือคักพี่น้องบุ้ยควายพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นผูกไว้เด้พี่น้องกำอึกทึกควายมื้อนี้พี่น้อง หลายแห้งพี่น้องพุ่นน่ะ มาหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหยุด อ่ะ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน เล่งใส่ผู้ใหญ่บ้านเด้มื้อนี้ แม่ลูกบ่นี่โอ้ตัวนี้แม่ลูกแม่ยังสดๆอยู่เนาะแม่ยังสดๆอยู่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เอ้โอ้ลูกชายพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นลูกชายนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูง130บวกนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายตนโตดีดีสีสันดีลูกชายเพิ่นพี่น้องนะเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องกำลังกินนมอยู่นี่แม่เพิ่นยังสดๆอยู่ลูกชายงามพี่น้อง แม่ดีลูกชายงามนี่ บ่ฮู้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ฮะ
27,500
27,500 2ตัวนี่โอ้2ตัว27,500พี่น้องแม่ลูกลูกผู้พี่น้องลูกงามเด้ อ่ะอีกตัวนึงล่ะ แม่ท้องบ่นี่ โอ้แม่สาวอยู่อ๋อรุ่นฟันน้ำนมอยู่ โอ้หัวตาสิส้น2 ปีหางามพี่น้องหางามแข้งขาดีดี สูง130เนาะบืนใส่เนาะบืนใส่หลอด30เปิดเท่าใดแม่สาวหน่อย35เพิ่นเปิดไว้แม่สาวนี่35เพิ่นเปิดไว้โอ้งามเด้พี่น้องหางงามแข้งขาดี35เพิ่นเปิดไว้แม่สาวอยู่สูง130บวกความสูงเพิ่นแต่ว่าตัวนั้น24บ่
27
โอ้27แม่ลูกลูกผู้27พี่น้องผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
085
085
301
301
0215
0215ผู้ใหญ่บ้านหยุดบ้านหนองสวงเพิ่นได้แม่สาวงามงามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้35บ่นี่35เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้กับแม่ลูก27เพิ่นเปิดไว้นั่นลูกชายงามเด้อพี่น้องลูกชายงามงามของเพิ่น ขอบคุณหลายๆมานครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง คือคักมื้อนี้ ฝุ่นก็หลาย <laughs> พี่น้องรักษาสุขภาพเนาะมันร้อนอีหลีเดิพี่น้อง อากาศร้อนร้อนพี่น้องอากาศร้อนแห้ง ลูกเก้าเจริญผุนตัวเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องสีสันมันออกมือใดดิ <laughs> ทกเจ็บมือโอ้โอ้ตาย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 โอ้ย
เก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญว่าสั่นพี่น้องโอ้ยสีสัน ควายแม่ได้พี่น้องลูกแม่ตัวนี้ ลูกแม่งามงามพี่น้องว่าแต่ได้บ่จี้มือได้พี่น้องนั่น
พ่อว่า2 ล้านแม่ลูกขาย13,000
โอ้ เท่าไหร่ก่อน 13,000 สองตัวพี่น้อง 13,000แต่ว่าลูกสาวงามเด้พี่น้องลูกสาวงามลูกสาวเก่าเจริญเพิ่นว่า พอเพิ่นขายบักหลายหนึ่งแต่ว่าแม่ลูก13,000เพิ่นว่าโอ้ยเอาถ่ายไกลๆพี่น้องเพราะว่ามันมีอุปสรรคในการถ่ายทำได้นี่ <laughs> เอ้าห้องใส่กันเบอร์โทร093 131 โอ้431 6109พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ลูกเก่าเจริญ13เด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆมานครับผม มาแล้วบ่ห้อยเทียม สวัสดีครับมาเบิ่งพอพันธุ์
ครับพอพันนี่ครับ
เปิดเท่าไหร่บาทนี่พอพันธุ์นี่
เปิด40,000พ่อ
40,000ว่าซั่นปุ้ยพี่น้องบักพอพันธุ์บักใหญ่40,000แข้งขาดีๆขาใหญ่ได้นี่ขาใหญ่ๆพี่น้องพูดน่ะ
ขาไง
ต้นโตดีโตประคอข้อประเข็งเบิ่งสีสัน135บวกเนาะความสูงเพิ่นเนาะ พูดน่ะ40,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบุ้ย
เพราะมันดีดมาก
เอาไปเป็นพอพันธุ์ใดได้พี่น้องเบิ่งแข้งขาบักพร้าวเพิ่น อัตลักษณ์ควายไทยได้เลยเบื้องหน้าตาวงเขาพูดอ่ะ40,000เนาะ
40,000ครับ
40,000เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงได้เลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
065
065
403
403
0849
0849เกือบลืมเกือบลืมอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองผู้ใดสายพอพันพี่น้อง4,000 40,000เพิ่นเปิดไว้อ่ะ
40,000เปิดไว้
40,000เพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆหมาน โอ้ลงขี้ตมมึงหันนี่โอ้ยปาดโทปาดโท ตกตมพี่น้องตกตมตกตม อ้าวสวัสดีครับหมานแล้วบ่ โอ้เบิดแล้วโอ้ยพอเล็กเบิดแล้วหมานหมานเอ้ามันหมานมันหมาน มันไงพี่น้องฝุ่นเฟืองที่น้องฝุ่น บรรยากาศ คือคักแห้งพี่น้องพูดอะ เหยียบขี้ตมจะได้ไหมนะโอ้ยเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศคือคักการซื้อการขายควายมื้อนี้ถือว่าคือคักราคาพี่น้องกับเบิ่งเอามันเป็นจังไดเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะราคาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอ่ะย่างต่อ นำพญาแตะ <laughs> พญาแตะจูงควายมาพี่น้องสินำเพิ่นไป มื้อนี้สิเปิดคลิปให้พญาแตะเปิดราคาควายพญาแตะเพิ่นได้มาตัวนึงพี่น้องอ่ะสินำเพิ่นไปอ่ะ ย่างนำพญาแตะเพิ่นจูงไปควายถือเพิ่นเด้พี่น้องตาเก่าเพิ่นขายควายถือแม่ แยกลูกมั้งนี่หรือแม่สาวว่าพี่น้องอ่ะ
มาเอา มาอาจารย์ สองตัวโดด
<laughs> ขออนุญาตเหลือ 2ตัวบ่
ตัวแม่ก็ได้ตัวทบก็ได้ตัวแม่
โอ้ตัวแม่นี่เปิดเท่าไหร่
3,500 23,500
23,500เอ้าอยู่นำกัน
ทีละคนนะแม่ คนแต่มันถูกก็ได้ค่อย
<laughs> ห้อยแตะห้อยเวทอยู่นำกันบาดนี้เอาแล้วเอาแล้วตัวผู้เท่าไหร่
ตัวผู้20,000
20,000อันนี้ 23,500อ๋อ 23,500 เบิ่ง
แมน 23,500 ห้องตัวเพชรตัว
แม่สาวพี่น้องพร้อมผสมได้พี่น้องนี่23,500ตัวนั้น20,000ซื่อๆบักผู้ใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้องงามตนโตของเพิ่น
ฟาวได้ถือว่าได้ ห้องการขายชีตัวบ่ได้ไร
โอ้บ่ได้หลายว่าซั่น
ย่อมนะมัน
3ตัว4 ตัวบ่ได้หลายว่าซั่น
ค่อยยังหลายยัง
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยแตะ
086
086
257
257
8413
8413 ห้อยแตะ
พอจะแต่ควายถือควายงาม
บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีควายหน่อยนำเพิ่นว่า
ว่าจะพูดควายน้อยน้ำ เออ
23,500
แมน
20,000ซื่อๆ
ครับอยาก
โอเคอยากต่อรองเอาเพิ่นว่านี่เบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องควายพอแต่ควายถือ23,500เพิ่นเปิดไว้สูงอยู่130บวกพี่น้องความสูงเพิ่นอันนั้น135บวกพี่น้องบักผู้น้อยงามของเพิ่นอยู่ ถึกๆพี่น้องอ่ะ
เชื่อเป็นถือ
มันหมานเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เฮ็ดจังได๋สิไปหาห้อยเวทได้บาดนี้
ไปหาหอยเวทหอยเวทมาหาเราเนี่ยมันยัง
บักละ
เทพบุตรสนามขายให้ได้เลย เนาะอาจารย์
อ้าวแน่นบ่ของเสียเวท เปิดเท่าไรเสียเวทนั่น
10,000ครับอาจารย์
10,000พอดี 10,000พอดี โอ้ยหมื่นพอดีควายผู้น้อยงามที่ต้นโตดีของเพิ่นนี่พี่น้อง10,000พอดีพอดีแต่ว่าเพิ่นแต้มเขาไว้บ่แม่นบ่ได้ราคากัน
เพิ่นให้9,000
โอ้เพิ่นให้ 9,000 ขาดกันอยู่ 1,000 เพิ่นอยากได้ 10,000 พี่น้อง
เวียดนามมันซื้อ
โอ้เพิ่นแต้มสีไว้แต่ว่าบ่แม่นเด้พี่น้อง เพิ่นอยากได้ 10,000 อ่ะบ่มีเบอร์
ครับมีเบอร์มันไหนกัน
โอเคอ่ะ มาขออนุญาต เบอร์โทร 0611
407
407
884
884 ห้อยเวทบ้านสะพือควายหน่อย 10,000 บาทผู้ใดสนใจต่อรองได้โอเคขอบคุณหลายๆมานครับผม
กล้วยงามหอยเวทกล้วยหน่อยดอกมื้อนี้มื้อนี้เงินน้อยมื้อนี้
อุ้ยพี่น้อง เมืองบรรยากาศการซื้อการขาย ใช่ก่อน
ว่าจะบ่เรียกกูเห็นขีบลงมึงอยู่บ่เห็น
โอ้บ่ โอ้ อ่ะพี่น้องอุ้ย ย่างยากเสียได้พี่น้อง พอเสงมาสุดอึ๊บโอ้ยตายมาแล้วบ่พอเสง
ครับบ่หมานหรอกครับมื้อนี้บ่ขาย
โอ้มื้อนี้บ่ขายมาเลาะอู้ยเบิ่งพอเสงเตือนแต่งตัวพี่น้องเทวดาสนามแต่งตัวมาเลาะสนามมื้อนี้
บ้านเมียงเลย เดี๋ยวมาขายยังคักยังแน่ดิ
มาเบิ่งบรรยากาศ
เขาเจ้าสินั่นอยู่เดี๋ยวนี้สิ
โอ้มันสิเบิดล่ะมันสิเบิดประเทศแล้ว
มันสิเบิดปีเบิดเดือนไว้ๆนี่สิ
โอเค
ผลว่าลงแตะก่อนยังพากันเอามาขายในเพียง
โอ้โอเคนะเห็นบ่
มึงจังว่ามันเถือกมันก็ธรรมดาด้วยยังเถือกยังพากันเอามาขายเลยสิเหมือนที่หลีกล้วยประเทศไทยอ่ะ
โอ้
บ้านเมียงเจียงกระเดา
โอเค
นัดนี้จะเป็นหลายคักหลายเนี่ย
เนาะ
ครับ
แม่นบ่
นี่เสียงจากพ่อเสงเทวดาสนามพี่น้อง
แม่ไหนพากันขายลงไป
นั่น
ลังคนเอาถิ่มก็มีน่ะกล้วยน้อยตัวนั้นน่ะเพิ่นบอกคนเอาเยอะนั่นน่ะมีผู้เอาบ่
เอามาถิ่มก็มีว่าสั่น
พี่น้อง FC ผู้ใดอยากได้น่ะมาเอานี่
น้อยๆนี่เพิ่นเอามาถิ่มว่าสั่นโอเคมัน
ครับ
หลายหลาย โอเคเอา
มันหลายๆเอาถิ่ม
มันมาเด้อพ่อเสงเด้อขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องมันหลายๆเอามาถิ่มก็มีเพิ่นว่า สวัสดีครับเป็นยังไงผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับอาจารย์สายลุบเด้อมื้อนี้
สายลุบ
สายลุบมื้อนี้สายลุบ
โอ้
ผมมีสายกำไรดอก
ย่านมันหน่อยเพิ่นเลยเอาเกลือขี้ตมมานำเพิ่นว่าแต่ว่าโตใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นเปิดกว้างดีดีเปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิด 33,000
33ปุ้ยพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเด้ต้นโตดีดีพูดอ่ะ เวียดเฮาแต่ให้25แต่ว่าเพิ่นเปิด33ใกล้สิได้กันล่ะขาดกันอยู่ 8,000 โอ้ย เกือบได้กันเพิ่นว่า
สายลุบสายลุบ
33โอ้ยบ่น้อยเด้พี่น้องแม่บักใหญ่
อย่าโทรมาเด้อโทรก็บ่พอหรอก
เป็นหยัง
ขายแล้วพอ
โอ้อ้าวตัวนี้ล่ะแม่นี่เด้
แม่นี่คือกัน
33
25
โอ้ตัวนี้25พี่น้อง25เวียดเพิ่นให้เท่าไหร่แล้วแม่นี่
อย่าให้22
โอ้ไก่ละตัวไก่สิได้กันล่ะนี่ผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นได้มามื้อนี้2แม่33กับ25ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองขอแน่โทรนะก็ได้
087
087
875
875
2166
2166ผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยบ้านโคกจานได้มาพี่น้อง2แม่บักใหญ่33ก็25ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม มันหมานเด้อ
ครับ
ฮ้อนบ่บ้านเฮา
ว่าสิย่างมันอยู่จะโสหรอล่ะ มันฮ้อน
ยังแม่
มันฮ้อนว่าซั่น
มันฮ้อนอยู่ไงอยู่นำมันเป็นหยัง
อยู่ใส่
บนมันฮ้อนสิมาอยู่จะโส
อุบลมันฮ้อนสิมาอยู่ยโส มาอยู่สารคามเด้อหนาว
นั่น
บ่บังคุมเลยหรอก
บ้านได้หนาวว่าซั่นว่าไงสิงว่า
แกนว่างกับบ้านมัน
อ่ะคุยกัน สวัสดีครับขออนุญาตเขาเอิ่นจับหรือเอิ่นมูลา จับเนาะจับพี่น้องเบิ่งวงเขาจับพี่น้องอุ้ยโค้งเขาหากันงามงามพี่น้องพูดอ่ะ แม่พันธุ์จับ บ่ทันท้องตัว
ครับมันมีพอคุ้มฝูงอยู่ครับ
โอ้เพิ่นมีคอคุ้มฝูงอยู่เอาไปรุ่นเอาเนาะความสูงเพิ่นเกือบ140 40ได้เนาะ
145
145ป้า145ได้พี่น้องจับตัวนี้พูดอ่ะแต่ว่ายังโค้งเนี่ยแต่ว่าเพิ่นมีพอคุ้มฝูงอยู่คอกอยู่ฟาร์มบ่มั่นใจว่าท้องบ่เพิ่นว่าเอาไปรุ่นเอาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด28ครับ
28,000ป้าดแม่บางใหญ่28,000พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นจับได้พี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่น28,000ได้แม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้อง สายนอกสายจับอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับผม
062
062
89
89
4444
4444
33
33ปุ้ยเลขเพิ่นเป็นตาจำง่ายครับพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้28เพิ่นเปิดไว้สายจับพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม อ่ะมีทุกสายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคัก ย่างยากพี่น้องย่างยากอีหลี อ่ะเบิ่งทางพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องบุก ป่าฟ้าดงพี่น้อง เบิกบุกควายมากกว่าสิรอดพ้นมาได้เมื่อยพี่น้องเบิ่ง ยังบ่ทันได้เท่าใดพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศกันไปนำเบิ่งการซื้อการขายไปนำ อ่ะเบิ่งการต่อรองกันไปนำพี่น้อง อ่ะเบิ่งควายใหญ่ควายงามของผู้ใดเนาะทางพี่น้อง มาจากทางบ้านรองน้ำกุลทางพี่น้องโอ้ย ของผู้ใดทางพี่น้องได้ขายแล้วก็มีพี่น้องผู้ใดเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย แม่สาวน้อยตัวนี้เปิดเท่าใดเปิดเท่าใดนี่
15,000ครับ
15 15,000พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ ต้นโตดีสีสันดีดี15เพิ่นเปิดไว้โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> 15เพิ่นเปิดไว้ มานแล้วบ่ ครับสวัสดีครับ
ได้ขายแล้วครับ
โอ้ได้ขายนี่บ่ทางนี่บ่
แม่ครับยึดขาย
โอ้ทางเพิ่นได้ขายแล้ว
ไปขายค่อยรอ
<laughs> โอ้ขายควายรอขายควายพ่อพันธุ์อ่ะมันหมานเด้อได้มาตัวเดียวซะบ่
ได้มาสี่ครับขาย
โอ้โอเคอ่ะ จากพรสวรรค์ฟาร์มมอยทิวเพิ่นได้มาเพิ่นขายแล้วเพิ่นว่าสิพาพี่พาน้องไปโซนนอกพี่น้อง
เอาเนี่ยไปคนเดียวเจ้าเส้นก็ยาก ตรงน้ำจักจังหวะ
อ่ะ ต้องบอกพี่บอกน้องว่ามื้อนี้ควายสวยงามหายากที่พี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นควายเนื้อควายเลี้ยง ควายสวยงามจะหายากผมพยายามย่างหาพี่น้องแต่ว่าก็หายากอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้พยายามการไทยมีความพยายามหลายอยู่แต่ว่ามันก็หายากพี่น้องเนาะพยายาม ย่างเลาะย่างหาไทยพ่อแม่พี่น้องอยู่ อ่ะ มาเบิ่งควายแม่บักใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องผู้ใดแม่บักใหญ่ผู้ใด พี่น้อง เจ้าเพิ่นสิ สะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะแม่บักใหญ่ตัวนี้พี่น้องผู้ใด แม่ใหญ่อีหลี ขออนุญาตครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
43,000
43แม่บักใหญ่เนาะ43เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ใหญ่เด้พี่น้องสูงเกือบ140พูดอะแม่บักใหญ่เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น บ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้อง43เพิ่นเปิดไว้ แม่ใหญ่เด้พี่น้องพูดอะอู้ยเบิ่งต้นโตเพิ่น ท้องเพิ่นเป็นหยังอ่างลางอยู่พี่น้องพูดอะ43เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ใหญ่ใหญ่งาม สูง140บวกแน่นอนความสูงเพิ่นพี่น้องพูดอะ43เนาะ เพิ่นมาจากไสฮึ มาจากไสครับ ฮะ โอ้โพนทองโพนทอง101มาจากน้ำพอเล็กโพนทองพุ่นตัวนี่43เพิ่นเปิดไว้สะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับผม โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องแม่บักใหญ่43เบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ43เพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม งัวควายหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า เป็นสายบ้านๆซะส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นสายควายบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับผม ยัง มาเบิ่งทางพี่น้อง ย่างออกมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันขออนุญาตครับผม
คนละคนคนละคนคนละคนให้คนละว่าด้วยดอก
ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยครับผม เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ว่า 26,000ครับ
26,000เนาะเป็นแม่สาวอยู่เนาะ เป็นแม่สาวตนโตดีๆบ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องสูง130บวกแน่นอนเนาะเบิ่งลามลึกอยู่พี่น้องลามลึกโตยาวหวาลาดพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
081
081
909
909
7297
7297ทบทวนราคา
26,000 บาท
26,000 บาทได้พี่น้องแม่สาวตัวนี้สาวพร้อมผสมเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
พร้อมผสมเลยได้พี่น้องต้นโตดีๆแข้งขางดีล่อผสมอยู่พี่น้อง26เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้อง
ล่อผสม
อ่ะงามของเพิ่นพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมมาตาใส่ก่อนละฮือ
มาแต่อำนาจครับ
อำนาจเจริญเด้พี่น้องควายงามอำนาจเจริญ ขออนุญาตครับผม สะดวกบ่นะครับผมสิถ่ายทำ
ครับครับ
เปิดเท่าไหร่ฮือ
18,000
18,000แม่
แม่นม่านพร้อมผู้นี้นี่
ม่านพร้อมเพิ่นว่าเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่า18,000 เด้พี่น้องตัวนี้
แม่น แม่นแม่น
แม่บ้านๆราคา ถูกๆพี่น้อง
ครับครับ
ความสูง100เกือบ130 120 บวกเนาะ
ครับครับ ครับครับ
18เพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยราคาควายเป็นตาต่อรองของเพิ่นพี่น้องแม่บ้านๆเฮา
ลูกมันเอาออกไปเรื่องว่านนี่
โอ้เพิ่นแยกลูกไปนํแล้วอ๋อแยกลูกแล้ว
แยกลูกแล้วมันเศร้านมแล้วลูกมัน
อ๋อแต่ว่าแม่เพิ่นกระท้องแล้ว
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ทันประกันเนาะเอาไปรุ่นเอา
ครับประกันเลยครับประกันจกบังโลด
โอ้ประกันท้องแล้วโอ้ประกันท้องแล้วเด้นี่ 18นี่ประกันท้องเด้พี่น้อง
จกโลดครับจกโลด แม่นจกโลด
ล่วงเบิ่งเลยเพิ่นว่า
ล่วงเลย
อ่ะเพิ่นมาจากไส
มาจากมหาชนะชัยเนี่ยครับแต่ตัว
มหาชนะชัยเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
084
084 757
757 9371
9371 18พี่น้องท้องแล้ว ผู้ใดสนใจเอาไปล่วงเอาเพิ่นว่าตรวจได้เลยรับประกัน 18ได้พี่น้องราคาควายทองอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ ครับผมครับผม
โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้องผู้ใดสนใจอ่ะ โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้การถ่ายทำลำบาก <laughs> ยากพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย หลายๆโดนๆจึงได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันควายหลายพี่น้องบุก ป่าฟ้าดง อ่ะ สะดวกบ่เนาะครับขออนุญาต สายเนื้อเนาะครับเนาะ สายเนื้อเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ โอ้เพิ่นเปิดเป็นครูนี่ตัวหนึ่งเนาะ สูงเกือบ140พี่น้องตัวหนึ่งได้นี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งสายเนื้อน้ำกันเปิด40,000เท่าไหร่
60,000 กว่า
โอ้หกเท่าไหร่
69,000
69,000 69,000 สองตัวได้พี่น้องสายเนื้อได้พี่น้อง ห้อยเวียดเพิ่นกำลังต่อเนาะห้อยเวียดเพิ่นกำลังมาต่อรองอยู่60,000กว่า อ่ะต่อหลายโพดบ่ โอ้เพิ่นต่อหลายอยู่ว่าซั่น69เพิ่นเปิดไว้สองตัวขายยังบ่ทันได้อยู่เพิ่นว่า ห้อยเวียดเพิ่นต่อหลาย69เอาไปต่อยอดได้อ่ะ สะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับผม อ๋อเพิ่นบ่สะดวกเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อ69 สองตัวเด้อพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปเบิ่งบักผู้ใหญ่ทางพุ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับผม อ่ะ อุ้ยแม่นี่เพิ่นสะดวกบ่น้อพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่น้อครับผม
เหรอ ครับ
อ่ะแม่ท้องบ่ฮึ
ท้องครับ
ท้องพร้อมเนาะมีลูกนำบ่
ลูกแฝด
โอ้ลูกแฝดไส
นี่สองตัวนี่
อ่ะโอ้นั่นสองตัวนั่นลูกแฝดควายลูกแฝดพี่น้องแม่นี่ควายลูกแฝดท้องพร้อม
ท้อง
ปาด ปานใดมัน มันสิขนาดนั้นพี่น้อง ลูกแฝดแล้วยังท้องแล้วแม่สูงประมาณ130บวกเนาะ
ครับ
เบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องท้องอ่างลางจ่ายลูกดี ดีบ่ดีกระโทลูกแฝดละพี่น้อง
แล้วแม่ก็ท้องอีก
ท้องแม่ท้องอีกเปิดเท่าไหร่
เปิด45
45 3ตัว4ในท้อง
ครับ ครับ
ดีบ่ดีในท้องแฝดอีก <laughs> เป็นตาแฝด
ในท้อง นี่ เป็นแฝด เทียสอง
แฝดที่สอง
ครับ
เฮ้ยดีบ่ดีแฝดเทื่อสามในท้องเนาะป้าดเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้อง
บ่แน่
อุ้ยแม่นี่พี่น้องให้แฝดสองเทื่อแล้วผู้หรือแม่ลูกเพิ่น
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งโอ้ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง40ได้ก่อน
45
45
ครับ
3ตัวเห็นตัวแล้วดีบ่ดีหาตัวในท้องโอ้ยพี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้นี่แม่จ่ายลูกแฝดมา2รุ่นแล้ว ในท้องก็ใหญ่อยู่บ่แน่เด้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกเพิ่น45เนาะพอเนาะ
ครับ
45เพิ่นมาจากไส
คนทอง
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะโอ้นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกแม่หนึ่งเด้ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ลูกแฝดเด้พี่น้องนั่นลูกเพิ่นมันยางยากอยากไปทายทางนั้นอยู่มันทายยากพี่น้อง อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับ ผมจำไม่ได้
โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้โอ้เสียดายเนาะเสียดายเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้องอุ้ย
แต่ว่ามีอยู่โทรศัพท์แต่ว่าจำเบอร์โทรบ่
โอ้ เบิ่งบ่ได้บ่ เสียดายเด้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร
เบิ่งเอาได้บ่
ผมเบิ่งบ่เป็น <laughs>
ใส่ผู้หมอเบิ่งเป็น
เพิ่น
บ่มาอยู่ใกล้ซะ
เพิ่น
หมอนั่น
นี่แม่ลูกแม่ได้เพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่นลูกแม่หนึ่งผู้หนึ่ง แฝดพี่น้องนั่นผู้นี่แม่ แม่กะท้องแล้วเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องอุ้ยการจ่ายลูกของแม่เพิ่น45เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากโพนทองเนาะห้อยหยังฮึ พ่อหยัง
นอม
พ่อน้อม
พนอม
พ่อน้อมมาจากทางพ่อเล็กโพนทองพุ่นล่ะพี่น้อง
ทอง
โอ้ยโพนทองเป็นตาอ่อนซ่อนเป็นตาอ่อนซ่อนควายเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ้าวขอบคุณหลายๆให้มาเด้อครับผม โอ้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องอ่ะ ย่างต่ออ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรก็ได้ประมาณนี้เนาะคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะรอชมคลิปที่2ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ